สวัสดีครับ ผมช่างป๋อ วันนี้จะมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการใช้มีดปังตอสับกระดูก ซึ่งการสับกระดูกนั้นต้องใช้มีดโดยเฉพาะด้ามนะครับ ซึ่งมีดใบบางนั้นไม่ควรที่จะมาสับกระดูก ซึ่งมีดปังตอเล่มนี้มันเป็นด้ามไม้ประดู่ แล้วก็คอสเตนเลส แล้วก็ใบมีดตัวนี้คือเหล็กเหน็บอีเหน็บนะครับ ความหนาอยู่ที่ 8 มิลไล่ลงไป แล้วก็จะใช้ความหนานิดนึง เพราะว่าจะใช้สับกระดูกต้องทำให้มันหนา แล้วก็เป็นการทำมีดที่ละเอียด ค่อนข้างละเอียดนะครับ เพราะว่านี่ก็เป็นการชุบน้ำโดยเฉพาะนะครับ จะมาทดลองการใช้มีดตัวนี้สับกระดูก มีดเล่มนี้ผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับ ด้ามมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เพื่อจะมีร่องอยู่ที่นี่ ป้องกันการลื่น มีดที่ขัดเขลาหลังจากที่ใช้งานแล้วต้องทำความสะอาด ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะขึ้นสนิมง่ายนะครับ นะครับ ถ้าใครมีมีดเล่มนี้อยู่ในมือ เวลาสับกระดูกมันจะง่ายมากครับ แล้วก็ถ้าใครชอบมีดเล่มนี้ก็ให้ไปดูท้ายคลิปวิดีโอนะครับ ครับ ขอบคุณมาก FC ทุกๆคนที่ติดตามผลงานการตีมีดของช่างป๋อมาโดยตลอดนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ